อุ๊ยเดี๋ยวหาเพลงเหนือเหนือก่อนนะ มาแล้วมาแล้วมากันหรือยังมากันหรือยัง มามามา มากันหรือยังเดี๋ยวหาเพลงเหนือเหนือก่อนนะเพลงเหนือ เพลงเหนือเพลงพื้นบ้านทางเหนือ เพราะ จะโดนลิขสิทธิ์ไหม เอาแล้วเป็นหลุมไปแล้ว แม่ เอาได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วอะโอเคนะ เออมาแล้วมาแล้วจ้ะพี่จ้ะพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า เออได้อยู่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  มันมีปัญหาอย่างนี้ทุกคน Facebook เขาโยนเราลงหลุม นะคะไม่เป็นไรกลับมาละโอเคใครดูไลฟ์สดให้พิมพ์ว่าดูสดรีบพิมพ์ด่วนเลยคำว่าดูสดนะคะเพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ขออนุญาต survey หน่อยดูสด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  สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับสู่เพจพยาบาลอ้วนบิ๊กไซส์นะคะพบกับช่วงบานอ้วนชวนหิวนะคะ เอากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <coughs> ขออนุญาตนะคะช่วยปักหมุดลิงก์เพจให้หน่อยค่ะเอาเป็นแบบ URL นะคะ คุณลูกค้าขา วันนี้นะคะเพจบานอ้วนนะคะได้รับเกียรติจาก เพจร้านโกมลผ้าโบราณ นะคะอำเภอลองจังหวัดแพร่ นะคะส่งผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นน้ำพริกน้ำย้อยใช่ไหม พริกน้ำย้อยกุ้ง พริกน้ำย้อยนะคะโกมลผ้าโบราณ นะคะบัตรอ้วนติดแท็กไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ชิมสดๆพร้อมๆกับทุกคนนะคะแล้วก็ไส้อั่ว นะคะ หิวค่ะมื้อเย็นเริ่มต้น อ่ะชัดแล้วใช่ไหมเสียงชัดภาพชัด สวัสดีค่ะดูสด เมคอัพเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนพอดีว่า Facebook มีการ ปรับปรุงระบบเซิร์ฟเวอร์นะคะ ทำให้หลายๆเพจตอนนี้มีปัญหาว่าโดนโยนลงหลุมนะคะไลฟ์ไปก็ไม่มีคนดู นะคะโอเคตอนนี้กลับมาใกล้เคียงแล้วนะคะเอาละเอาละเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะขออนุญาตบอกก่อนว่าเขามีอะไรมั่งนะคะที่แน่ๆมีไส้อั่วนะคะโลละ400นะคะ แล้วก็มี อันนี้แปลกประหลาด แคบหมูโคบหลวง เป็นโบราณเอกลักษณ์ของท้องถิ่นนะคะ อ่ะ ต้องมีโพยค่ะไม่งั้นไม่รู้จักเป็นครั้งแรกนะคะใหญ่โตมาก นะคะแล้วก็มีน้ำพริกนะคะพริกน้ำย้อยกุ้ง แล้วก็พริกน้ำย้อยนะคะเขาบอกว่าแนะนำให้ทำพวกยำขนมจีนพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวเลย แล้วก็สั่งข้าวเหนียวมาจากร้านป้าข้างบ้าน พร้อมกับลาบนะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน ก็เป็นมื้อเย็นไปเลยในตัว เมาส์มอยหอยกาบกันไปนะคะ อ่านคอมเมนต์อยู่นะจ๊ะพี่ๆ สวัสดีพี่หนูจากฟินแลนด์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครแชร์แล้วพิมพ์ว่าแชร์แล้ว สวัสดีจ้ะ เออ นะคะ มันมีปัญหานิดนึงนะคะ เราจะมาลองชิม นะ ไส้อั่วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่ คิดถึงแม่อีกแล้ว ยายดมเขาชอบ อร่อย เครื่องเทศแน่นๆ อร่อยค่ะ อันนี้คือ1 โลใช่ไหมเนี่ย เยอะแยะมากมาย เยอะแยะมากมาย กินข้าวนึ่ง กินข้าวเหนียวได้ไหม ไม่ได้เตรียมไว้อย่างอื่นเลย นี่เลย น้ำพริกน้ำย้อยกุ้ง โกมลผ้าโบราณ ก็ต้องลองนะ มีแฟนเพจบอกว่าต้องทำยำขนมจีน คลุกยำขนมจีนนะคะ ลองดู แพ็กเกจดีดี ครึ่งกิโลใช่ไหมเนี่ย พริกน้ำย้อย 200 บาท นะคะ แอน เจ๊กุ้งอ่ะ เคยเอามาให้กินตอนนั้นมานานมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ ไม่เคยกินใครที่แบบ รู้จักแล้วแบบว่าควรทำอะไรกินหรือกินอ่ะกับอะไร ก็พิมพ์รีวิวมาให้หน่อยนะ จากวิเชียรบุรี สวัสดีจ้า น่ากินจังเลย สบายดีเด้อพี่น้องสปป.ลาว สวัสดีค่ะ อยากให้ได้ยินเสียงจังเลยค่ะ นะคะ ราดบนก๋วยเตี๋ยวไหม feel เหมือนแบบ เหมือนน้ำพริกกากหมูที่เขากำลังฮิตๆกันนะ เค็มๆเผ็ดๆหอมๆข้าวเหนียวเลยนะงั้นอะ
เขาลงหรือยัง เขาลง
อร่อยติดลิ้นเลย อร่อยติดลิ้นเลย โรยบนผัดไทยได้ไหม โรยบนข้าวผัดได้ไหม โรยบนก๋วยเตี๋ยวได้ไหม ความรู้สึกมันบอก จากพัทยาใส่ขนมจีนน้ำเงี้ยวอ๋อเหรอ ขนมจีนคลุกพริกน้ำย้อย โอ้อร่อยจังอ่ะ อร่อยมาก นานแล้วนะตีว่า3 ปีนะ ตีว่า3 ปีนะ แต่ตอนนั้นกินแบบคลุกเหมือนยำขนมจีนนะคะ บ้านอ้วนกินแล้วสาธารณะมาหลายปีแล้วเนาะ ไม่เคยมีที่แบบนี้มากินเนาะ ลองดูนะคะทุกคน200 บาทโอ้ยเลิศว่ะหยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้อร่อย ตายตายตาย มองไปก็จะเห็นกุ้งเต็มไปหมดเลย อันนี้แหละ แคบหมูโคบ จะเหมือนข้าวโคบไหม ที่ตอนเราคือเพชรบูรณ์เนี่ย เวลามีงานกาชาด ก็จะมีคาราวานแม่ค้า ข้าวเกรียบว่าวอะ รู้จักไหม ที่ทำแบบเนี้ย แล้วแบบ เขาก็เรียกอันนั้นว่าข้าวโคบ มันเป็นศัพท์เดียวกันปะวะอันนี้คือแคบหมูโคบ ใช่ไหมเนี่ย แคบหมูโคบหลวงภาษา อืม อืม ส้มตำเผ็ดเผ็ด ส้มตำเผ็ดเผ็ด ต้องกินกับส้มตำเผ็ดเผ็ดส้มตำลาวๆจั๊วๆนี่นะ อืม อืม น่าจะเปลี่ยนเป็นส้มตำแทน อร่อย <laughs> I'm not sure. English call Thailand call แคบหมู อันนี้ก็ลาบนะคะ จากร้านป้าอีท จะเล่าให้ฟัง ว่า เมื่อประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่แล้วน่ะ วุ่นวายกันไปทั่วโลก Facebook ล่มแบบ ในลักษณะที่ว่าโพสอะไรก็ไม่เห็น โพสอะไรแล้วภาพก็ไม่ขึ้นที่หน้าเพจตัวเอง แชร์ก็ไม่ขึ้น โดนโยนลงหลุม จะมีบางคนบางมิติเท่านั้นมีความลี้ลับที่จะเห็น นะคะ โพสของเรา แปลก รู้ไหมว่าในไลฟ์เนี้ย บัดอ้วนคาดหวังแค่ว่า เราได้ทำคลิป สำหรับ รีวิวให้แฟนเพจ แล้วเราก็จะ stream คลิปเอาไว้โพสต์ ถ้าเราโดนโยนลงหลุม เดี๋ยวเราก็ไปลงใน YouTube ช่องของที่ร้าน เรามี YouTube นะ ชื่อเดียวกับเพจเลย Hello you beautiful beautiful you Say hi สวัสดีค่ะ ใครดูสดให้พิมพ์ว่าดูสด ภาพอะไรเสียงได้อยู่ใช่ไหมไม่มีปัญหาใช่ไหม ดีดีอ่ะ ไม่เลี่ยน อร่อย เลอค่า เครื่องแกงแน่นๆ หมูทำๆ เดี๋ยวบัดอ้วนกินเสร็จก็จะไปไลฟ์สด นี่เอาไว้ราด บะหมี่ไว้ราดขนมจีน From Malaysia สดค่ะ Wow delicious very crunchy yum yum yes crunchy ทุกคลิป ที่บานอ้วนไลฟ์สดกิน แล้วเป็นการรีวิว จะขอความอนุเคราะห์จากแฟนเพจ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะบันทึก คนที่แชร์ นะคะ เพราะว่าต่อไปจะทำ pattern ถ้าเกิดอยากส่งให้เรารีวิวอะเรารีวิวให้ฟรีอยู่แล้ว ของดีของอร่อยไม่มีปัญหา แต่เราอยาก ได้ product มาแจกแฟนเพจเราด้วย นะคะ ไม่ต้องส่งมาให้เราเยอะ รอเดี๋ยวเราจะส่งชื่อกับที่อยู่แฟนเพจแล้วคุณก็ส่งรางวัลให้เขาเพราะเขาแชร์ เขามีน้ำใจที่จะแชร์ให้คุณ เรากำลังสร้างระบบ เพราะฉะนั้นฝากพี่ๆแฟนเพจ ช่วยแชร์ออกไปนะคะ แปลกดีว่ะอร่อยดีต้องส้มตำปลาร้าเลยเนี่ยอันเนี้ย ฮักแท้ ใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์ แชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้ว watching from Singapore look yummy yes yummy อือฮึ เมนู sausage from the north of Thailand Pork and chili and many herb spicy อร่อย yum yum and sticky rice แชร์แล้วขอบคุณครับ Yeah I love violet I love purple แชร์แล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะได้รับผลประโยชน์ร่วมกัน บัตรอ้วนก็มีคอนเทนต์ดีๆให้แฟนเพจได้ดูกัน ผู้ประกอบการก็ได้โปรโมท ส่วนแฟนเพจก็มีโอกาสลุ้นรับรางวัลเป็นของกิน ที่บัตรอ้วนกินบัตรอ้วนจะเสียสละส่วนที่เขาส่งมาเยอะๆเนี่ยให้ส่งมาน้อยพอกิน ที่เหลือ เอาไว้เป็นรางวัล ให้แฟนเพจแบบนี้ดีกว่านะคะ จะได้แบบ ทุกคนก็ได้มีความสุขร่วมกัน นะคะ กินเป็นมื้อเย็นไปเลยนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์สด ก็ฝากแชร์ให้ด้วย แชร์แล้วขอบคุณค่ะ ไส้อั่วสั่งได้ ติดปักหมุดไว้ให้แล้วนะ นะคะ ได้เยอะเลยอะ อร่อย อร่อย ดี ดีมาก ขอลองชิมอันนี้หน่อยนะ อันนี้อร่อยมากเลย แกะยังไงวะ น้ำย้อย สองอย่าง พริกน้ำย้อย แต่นี้น้ำย้อยกุ้ง ชื่อนะฮะ ได้อย่างเยอะเลย ต้องราดก๋วยเตี๋ยวว่ะ อยากกินมาม่า มาม่าต้มรสด้วยเนี่ย รสอะไรที่มันมีปูอยู่ด้านหน้า ที่เป็นเส้นหมี่ขาวอะแล้วก็ใส่ผักเข้าไป ผักบุ้งนานะ ผักบุ้งบ้านอะนะ ต้ม แล้วก็เอานี้โรยคือจะดี ก็เพราะอย่างเนี้ยนะ อร่อยติดปากติดลิ้นดี พริกน้ำย้อย น่าทาน อยากได้เสื้อในค่ะ คนอ้วนหาเสื้อในยากมาก ใช่ค่ะยาก แต่ถ้ามาเจอร้านบ้านอ้วนแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่ มีมาขายเรื่อยค่ะ ติดตามไว้เลย สบายมาก ไม่ใช่ปัญหา นะคะ ข้าวเหนียวนี่อิ่มเนาะ ข้าวเหนียวนี่กินแล้วอิ่มเนาะ อิ่มง่าย อยากกินมาม่าต้มว่ะ เดี๋ยวดึกๆสงสัยได้รีวิวอีกรอบนึงซะมั้ง ต้มมาม่าหรือต้มเส้นอะไรบางอย่างแล้วเอาทีนี้ราด แล้วก็โซยๆ ก็จะดีป่ะ <laughs> เปิดไปเจอต้องตักข้าวเลย ตักข้าวเลยค่ะ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ อร่อยจุง ข้าวเหนียวห่อเดียวก็รู้เรื่องแล้วเนี่ย กลัวมันจะไม่พอ เลยสั่งมา2ห่อ ลาบลาบลาบ กำลังกินมาม่าเลย กินข้าวยังสวยว่าปากหวานใช่เหรอ เราก็ อาศัยแบบว่ามนุษยสัมพันธ์ดีนะพี่ๆนะ รูปร่างไม่ดีหน้าตาไม่ดีก็ อาศัยยิ้มเอาอาศัยคุยเก่ง อาศัยพูดคุย นะคะ อย่างนี้นะอันนี้ลาบหมูเว้ยใส่ตับมาด้วย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ กินให้อิ่มจุกเลยนะเนี่ย แล้วเราก็ เอาน้ำย้อยราด <coughs> ว้ายพี่น้องเอ้ยจวด อันนี้เป็นมาว้ายไม่ได้สายเหนือ กินไม่หมดหรอกนะคะเดี๋ยวเราแบ่งทีมงาน กินความ ดี สุดยอด อร่อยขึ้นมาเป็น100 เท่าเลยอ่ะ เห็นป่าวะ สุดยอดเลย คัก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  ปากบอกอิ่ม แต่ปากก็กินไม่หยุด ทำอะไรได้ตีปากตัวเองอย่างเดียว ตีด้วยอาหาร ใครดูแล้วมีความสุขดูแล้ว happy ให้พิมพ์ว่าปี้ ปี้ อร่อย มันทำให้อร่อยติดปลายลิ้นเนาะ ปี้ นั่นแหละ ดี ดีจริงๆ ชีวิต มันทำให้แบบ ปี้จริงๆสั่งเลยนะอันนี้อร่อยมาก อร่อยมาก กระปุกละ200มั้ง200ถึง220น้ำย้อยเผ็ดน้อยใส่กากหมู ครึ่งกิโล220น้ำย้อย500 กรัม200 บาทนะคะ inbox หาเพจเลยบัตรอ้วนวางปักหมุดไว้ให้ละ อุ้ยอร่อยมากเลยอะ จากเริ่มต้นกินใหม่อะ ถ้าเริ่มต้นกินใหม่จะเอาอันเนี้ยโรยในลาบ โอ้โห พรีเมียม เดี๋ยวเราจะมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับน้องแอดมินนะคะ เพราะว่าเราอิ่มแล้ว ขอบคุณ เพจโกมลผ้าไทยใช่ไหม โกมลอะไรนะหนูโกมลผ้าโบราณ ชื่อเพจว่า เพจโกมลผ้าโบราณ ไอ้ที่ปักหมุดอะ warp เพจได้เลยนะ ไอ้ที่ปักหมุดไว้เนี่ยไม่ใช่แค่แบบดูชื่อนะกดแล้วก็ warp หายเข้าไปในเพจเขาเลยนะ โหอร่อยมากรับประกันเลยค่ะ สุดยอดของสุดยอดเลย โอ้โห รู้เลย ความเก๋คือมันจะอร่อยติดลิ้น มันนัว เอาเก็บไว้ราดนู่นราดนั่นราดนี่ได้เลยเนี่ย เอ๊ะเผ็ดเหมือนกันเนาะ ไม่รู้เผ็ดลาบปะยิดหรือว่าเผ็ดน้ำย้อยนี่ อร่อยมาก ตบท้ายด้วยอันนี้ให้ดูอันนี้กินไม่ไหวกินไม่หมด Facebook มีการปิดกั้นนะคะ ฝากพี่ๆช่วยคอมเมนต์ ช่วย feedback จะได้อยู่เจอกันทุกวัน ไม่อยากต้องจากกันไป ฝาก support หน่อย เวลาบัตรอ้วนไลฟ์สดอาจจะแค่เม้นทักทายหน่อยๆ หรือกดหัวใจกดไลค์กดว้าวมาเรื่อยๆ นะคะ Facebook มีปัญหาอยู่นะบอกให้รู้ เกิดบัตรอ้วนหายไปก็ เราก็จะมาในแพลตฟอร์มอื่นๆ Twitter IG ไม่ถนัดเนาะ YouTube เจอกันที่นี่แหละพยายาม support เพจหน่อยนะคะ ขอความอนุเคราะห์พี่ๆหน่อย ว้าอร่อย Yes evening Hey เกินอะไรวะอะไรเกิน ดูพี่บานอ้วนกินทั้งวันจนแฟนว่าเธอ เล่นบาคาร่าแน่เลยเบอร์สั้น <laughs> เล่นบาคาร่าไม่ดีหรอกเสียตังค์ ได้บ้างเสียบ้างแต่ดูบานอ้วนมีแต่ได้ก็ได้นะคะ โอเคอิ่มแล้ว เดี๋ยวบานอ้วนจะไป set up เตรียมไลฟ์สดขายเสื้อผ้าแล้ว ฝากเพจนะคะบานอ้วนติดแท็กเพจ ที่แคปชั่นแถมปักหมุดลิงก์ warp นะคะให้ทุกคน warp ไปดู product ของเขา อร่อยจริง มีอะไรให้ติไหม อันนี้ใหญ่ไปอ่ะ แต่เขาบอกว่ามันเป็น traditional มันเป็นแบบเอกลักษณ์ท้องถิ่นนะคะ ก็ว่าเขาไม่ได้แหละ นะคะ ใหญ่ดี นะคะ เล่นใหญ่ดี มันเป็นโบราณของเขาเอง แล้วก็อันนี้ อร่อยเลย ไม่รู้จะติอะไร แซ่บเลย เผ็ดดี ไม่เลี่ยนด้วยนะคะ บางอันเขาก็จะเลี่ยนๆทุกเจ้าที่ส่งมานี่ยังไม่เจอที่แย่เลยนะแสดงว่าเขาต้องเลือกของดีมาแล้ว นะคะ ส่วนอันนี้ชอบมาก ชอบมาก ชอบมาก I love นะคะ ชอบมาก เป็นการเปิดประสบการณ์ แปลกประหลาดอร่อย อร่อยติดลิ้น รู้สึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้วราดอันนี้ รู้สึกอยากกินข้าวแล้วราดอันนี้ อยากทำกับข้าวแล้วราดอีนี่ นะคะ รู้สึกทำให้กับข้าวมันอร่อยติดลิ้นมากขึ้น ไปแล้วค่ะคำพูดกิริยาวาจาใดๆนะถ้าบันอ้วนดูไม่สุภาพท่าทีดูสถุนสกุลต่ำบันอ้วนต้องกราบขออภัยไว้นะที่นี้ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ จะได้มาเจอกันอีกคลิปหน้า แล้วก็อย่างที่ขอ ฝากช่วยกดอีโมติคอนหัวใจไลค์ว้าวห่วงใย เพื่อการมีส่วนร่วมในเพจของพยาบาลอ้วน เพราะว่า Facebook เนี่ยคัดกรอง เพจที่ควรค่า และเพจที่ไม่ควรค่านะคะ เพื่อให้เรายังอยู่และเจอกันได้ตลอดและเปิดค่าการมองเห็นนะคะ พี่ๆ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะ รักนะคะ Love you guys. Like and share for me and support me.